สาวกอัลติสห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ Toyota Altis New 1.6G นะคะ ตัวนี้ปี 2019 นะพี่ๆ ราคาตั้งขายตอนนี้บอกเลยโคตรดี พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาอัลติสสักคันนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรุ้งเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะ วันนี้รุ้งจะพาพี่ๆมาชมนี้เลยนะคะ Toyota Altis ตัวนี้ New 1.6G นะพี่ ตัวนี้ปี 2019 นะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากมากเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะพี่ๆบอกเลยคันนี้สวยมากๆ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับแบบผู้บริหารที่แบบนั่งอยากนั่งสบายๆหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นรถรับส่งนะคะลูกก็ได้นะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นปีใหม่ด้วยโฉมหน้า Minor Change สวยๆแบบนี้เลยนะคะ Minor Change สวยๆแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหารถสไตล์ผู้บริหารนะคะ บอกเลยสวยหรูมากๆเลยนะคะ ระดับผู้บริหารขนาดนี้พี่ๆห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ พี่ๆขาคันนี้บอกเลย ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0972517435 นะคะ บอกเลยนะพี่ๆวันนี้รุ้งจะพาพี่ๆไปชมทั้งภายนอกและภายในกันเลยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะที่ทักมาจาก YouTube ช่องทางนี้นะคะ พี่ๆเรามีโปรโมชั่นของแถมดีๆให้คุณพี่แน่นอน โอเคไหมโอเค ด้วยหนึ่งเลยคุณพี่แคปรูปนี้มานะคะ ทักมาที่ ID บ้านเขียวได้เลยนะคะ เรามีของแถมให้นะคะ แบบน่ารักน่ารักสำหรับพี่ๆเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าที่พี่เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่เลย ตาโตโยต้านะคะแล้วก็โครเมียม1เส้นนะคะ ด้านหน้านะคะ ดูเฉียวๆหรูๆดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยคันนี้ดูสปอร์ตมากๆเลยนะพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหาอยู่นะคะ คันนี้สวยมากๆจริงๆนะคะอ่ะเราไปชมกันที่นี่เลย กันชนนะคะ กันชนสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ให้ความแบบสปอร์ตสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ บอกเลยคันนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ พี่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถสไตล์ผู้บริหารนะพี่ เป็นสีเรียบๆที่สวยที่สุดเลยนะคะ พี่ๆขาอ่ะเราไปชมกันที่ไฟหน้าเลยนะคะนี่ ไฟหน้านะพี่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พี่ขาเงาๆแบบนี้เลยนะคะ พี่มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยนะคะ พี่ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ พี่ไฟหน้าเฉียวๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแบบแตกหรือว่าร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟแท้แน่นอนนะคะ บอกเลยพี่ๆรถที่นี่นะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ พี่ขา รับประกันเลยไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะคะ พี่ขาบอกเลยรถที่นี่สวยทุกคันจริง ๆนะคะอ่ะเรามาดูที่ด้านข้างนะคะ พี่ๆด้านข้างนะคะโป่งซุ้มล้อนะพี่นี่ ไม่มีบุบไม่มีพังแน่นอนนะคะ นี่ไม่มีรักยิ้มแน่นอนนะคะ พี่ขาไม่มีรักยิ้มแน่นอนนะ บอกเลยรถที่นี่สวยทุกคันจริง ๆ นะพี่ขอให้พี่ได้แวะมาดูด้วยตัวเองนะคะ พี่ขาสวยจริง ๆอ่ะเรามาดูกันที่นี่เลย นี่ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์นะพี่เงาเงาแบบนี้เลยนะคะพี่น็อตเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะคะ พี่ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่มีดิสเบรกหน้าหลังให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยคันนี้อย่างก็ได้มือหนึ่งไปขับเลยนะคะ พี่ขาคันนี้สวยมากๆจริงๆนะคะ พี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะ พี่ตามช่องทางด้านล่างนะคะ โอเคไหมพี่ๆเราไปดูส่วนถัดไปดีกว่านะคะพี่ขานี่เลยพี่ๆนี่กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะพี่ๆขาแบบเปิดปิดไฟฟ้าได้เลยเรียบร้อยนะคะ พี่มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยคันนี้สะดวกสบายจริง ๆนะคะ พี่ขาแล้วอ๋อขออนุญาตลืมนะคะ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่มาดูได้เลยพี่นี่กระจกนะคะ กระจกโตโยต้ารอบคันบอกเลยคันนี้หรูหรามากๆเลย มือจับโครเมียมเลยนะคะ ให้ความหรูสุดๆเลยนะคะ พี่อ่ะเราไปดูภายในกันนิดหนึ่งนี่พี่ๆอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ นี่เลย ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ กว้างไม่พอพี่สวยด้วยนะคะ ดูได้เลยพี่ๆนี่ พี่ๆดูได้เลยคันนี้สวยมากจริงนะคะ พี่ขานี่ เรามาเริ่มจากนี่เลยคอนโซลหน้านะคะ พี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยคอนโซลหน้าสีดำด้านสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ตามหานะคันนี้สวยมากๆเลยนะคะอ่ะมาชมกันที่ด้านข้างนะคะ มีที่เปิดปิดกระจกนะคะ เรียบร้อยนะคะ พี่นี่ detail เขานะคะ มีความแบบหนังน้ำตาลตรงนี้นุ่มๆนะคะ พี่ขาแล้วก็มีช่องเก็บแก้วน้ำให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ขาที่พักเท้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ กว้างมากๆ แล้วก็มีนี่เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ สีเบจกับสีน้ำตาลแบบนี้เลย นี่ให้คุณพี่ดูเบาะหนังนุ่มๆ ตึงๆ แบบนี้นะคะ แล้วโค้งรับสรีระเราได้ดีนั่งคือสบายสุดๆเลยนะพี่สำหรับคันนี้อ่ะเรามาดูกันที่เสาบีฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ พี่ดูได้เลยนี่น็อตนะคะ ไม่มีขันไขขยับนะคะ ไม่มีรอยประแจแน่นอนนะพี่บอกเลยคันนี้สวยๆเดิมๆกริบๆเลยนะคะ คัดมาแล้วให้พี่ๆแล้วนะคะ เรียบร้อย คัดมาให้พี่ๆแล้วจริงๆ ว่าคันนี้สวยแน่นอนคุ้มค่านะคะ พี่แล้วก็ดูนี่ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนิดนึงคุณพี่นี่ สันเหลี่ยมคมอยู่ครบนะคะ พี่ขาไม่มีลักยิ้มแน่นอนนะ บอกเลยคันนี้สวยจริงๆ มือจับด้านหลังโครเมียมเหมือนกันนะคะโครเมียมรอบคันเลยนะ มือจับอ่ะไปดูโซนด้านใน อันนี้เป็นโซนของด้านหลังนะคะ ขออภัย เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ๆนี่ นี่โซนด้านหลังนะคะพี่กว้างเช่นกันนะ นี่ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่บอกแล้วคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยพี่ๆขาสำหรับราคานี้นะพี่พี่ได้รถสไตล์ผู้บริหารนะพี่ที่กว้างนั่งสบายนะคะพี่ขานำไปรับส่งลูกก็ได้นะคะพี่บอกเลยคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะมีแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่บอกเลยกระจายความเย็นด้านหลังได้ดีด้วยนะคะไม่นั่งร้อนเลยนะคะพี่ขาที่พักเท้ากว้างสบายแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นี่มีช่องเก็บของให้เรียบร้อยนะคะพี่แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กด้านล่างให้แล้วด้วยนะคะบอกเลยคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหลังนิดนึงมาเลย นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่ๆจะได้นี่เส้นโครเมียม1เส้นนะคะตาโตโยต้านี่โครเมียมแบบนี้เลยพี่ นี่เงาเงาสวยๆนะคะไม่มีลอกแน่นอนนะพี่ๆบอกเลยที่นี่รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะเซ็นเซอร์ถอย2จุดให้พี่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขาไฟท้ายค่ะนี่ คุณพี่จะได้เป็นไฟท้าย LED ลายไกด์สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูได้เลยนี่ เงาเงาแบบนี้พี่ไม่มีรอยแตกแน่นอนนะคะพี่บอกแล้วรถที่นี่คัดเกรดเป็นรถคุณภาพนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านท้ายกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะนี่เลยพี่ๆนี่ ด้านท้ายนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่ๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะไม่จ้อจี้เลยของแท้แน่นอนนี่ดูได้เลยนี่พี่ดูได้เลยนะคะไม่มีรอยบุบเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นนะคะโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไฟแท้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนี่ไฟแท้เลยนะคะพี่ขาดูได้เลยนี่ ทุกอย่างนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยคุณพี่บอกแล้วไม่มีคันไหนที่ไม่สวยเลยสำหรับรถที่นี่นะพี่ดูได้เลยนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ไฟแท้แน่นอนนะน็อตไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ แล้วก็นี่เลยพี่ๆสีนะคะของ Toyota ด้านในนะเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสนิดหนึ่งนี่ด้านในจะด้านๆแบบนี้นะคะพี่ไม่มีทำสีแน่นอนด้านนอกก็จะเงาๆแบบนี้ค่ะนี่ เงาๆแบบนี้เลยนะคะพี่บอกเลยรถคันนี้สวยมากจริงๆนะคะ บอกแล้วนะ นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ด้านในนี่ให้ดูด้านในนิดนึงจุของได้เยอะมากนะคะนี่โครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักนะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไม้แน่นอนนะพี่รุ้งรับประกันด้วยรุ้งเองเลยนะคะบริษัทที่นี่เปิดมามากกว่า24ปีแล้วนะคะพี่ขายางอะไหล่คุณพี่มีให้ครบๆแบบนี้นะคะยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบแบบนี้เลยนะพี่บอกเลยรถคันนี้สวยสุดๆสวยมากๆเลยนะคะอ่ะให้ดูซีลทางมะพร้าวนิดนึงขออภัยนะพี่ๆนี่ นี่ซีลทางมะพร้าวนะคะ พี่ๆขาสีครีมไข่แบบนี้เลยนะคะ จากศูนย์โดยตรงต้องเป็นสีครีมไข่เท่านั้นนะคะ บอกเลยรถที่นี่สวยทุกคันจริงๆนะคะพี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหาอยู่นะ Altis New 1.6G นะคะพี่ที่นี่มีให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราไปดูฝั่งทางด้านคนขับกันเลยนะคะพี่ๆมา เรามาเปิดด้านในดูได้เลยนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่ ให้ดูด้านในเลยนะคะนี่ บอกแล้วพี่ไม่ใช่แค่ด้านนอกนะคะ ด้านในก็สวยนะคะ พี่เรามาเริ่มจากด้านข้างก่อนเลยไหม เสาบีก่อนเลยพี่ๆนี่ น็อตนะคะพี่ขาไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะพี่ดูได้เลย นี่ ถ้ามีชนหนักเสาบีไม่ตรงขนาดนี้นะพี่น็อตทุกตัวไม่มีขันไขขยับนะคะ ปุ่ม Traction Control นะคะพี่นี่เลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะคะ พี่ควบคุมกระจก4บานเรียบร้อยค่ะ พี่มีช่องเก็บแก้วน้ำเล็กๆให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะมาดูกันที่นี่มีแอร์ด้านขวาให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้ปี 19 มีปุ่ม push start ให้ทางด้านซ้ายนะคะ พี่ขานี่ ปุ่ม push start ให้ทางด้านซ้ายนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ พี่ขานี่สวยๆแบบนี้เลยหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ วิทยุแยกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ขาฟังได้ทั้ง FM AM เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ฟัง CD ได้นะคะอ่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะพี่บอกเลยเย็นฉ่ำสบายปุ่ม traction ทุกอย่างนะคะนี่ควบคุมได้ทุกอย่างอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะ พี่ขาตรงๆเลื่อนตรงๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีช่องเก็บแก้วน้ำให้2ช่องเรียบร้อยนะคะ พี่มีช่องเก็บของให้ด้วยสัมภาระนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมา สตาร์ทดูดีกว่าว่ามีเสียงไหมนะคะพี่ๆมา กุญแจคุณพี่ลืมบอกเลย จะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ บอกเลยสวยมากนะคะ มีตาเอาติดอยู่ด้วยนะนี่ อ่ะเรามาลองสตาร์ทดูนะคะว่าจะมีเสียงออดแอดไหมนะคะ บอกแล้วนะคะพี่คันนี้สวยมากจริงๆนะคะพี่ขาสวยมากๆนะคะแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะพี่เปิดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องแบบกดเปิดเลยนะคะแอร์อัตโนมัติเย็นฉ่ำเรียบร้อยเรามาดูกันที่จุดแรกเลยนะคะ นี่เลย นี่คุณพี่นี่ เอ็นม่านบอกเกียร์นะคะพี่หน้าจอบอกเกียร์เรียบร้อยนะคะไมล์อยู่ที่100,000 1,342 เท่านั้นนะคะ พี่ขาบอกเลยคุ้มค่าสุดๆนะพี่ขาอ่ะนี่พวงมาลัย multifunction เนาะแจ้งไปแล้วนะคะ พี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนวิทยุได้นะคะ โทรเข้าโทรออกและฟังก์ชันเยอะแยะอีกมากมาย และให้ความสปอร์ตมากมากๆเลยนะคะมาดูกันที่เกียร์นิดนึงลืมแจ้งว่ามีไฟด้วย บอกเลยคุณพี่ไม่ต้องกลัวเข้าเกียร์ผิดเลยนะ คุณพี่มีไฟบอกพี่เรียบร้อยนะคะ เวลาพี่จะเลื่อนไปไหนเนาะมีไฟบอกคุณพี่เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะคะ ได้ทำมาหรือเปล่านะ แต่แจ้งอีกรอบหนึ่งเราไม่มีทำมาแน่นอนนะคะ รถที่นี่รับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์นะพี่ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ มาค่ะพี่ๆเรามาดูกันที่ห้องเครื่องของตัว Altis New 1.6G กันเลยนะคะ พี่ขาให้ดูเลย นี่เราเปิดฝากระโปรงให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูสภาพรอบๆก่อนเลยนะคะ นี่ บอกแล้วนะคะพี่ขารถที่นี่นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมค์กอไมค์แน่นอนนะคะ พี่ขาอ่ะเรามาดูจากตรงนี้ก่อนเลยพี่ๆนี่ ให้ดูเลยนะคะ พี่ดูได้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหาอยู่นะ Altis นะคะ ตัว New 1.6G นะพี่นี่ บอกเลยมีแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะพี่สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบอย่างก็ได้มือหนึ่งไปขับเลยนะคะ คันนี้ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูได้เลย นี่ ก่อนออกเราทำสปาทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดๆเลยนะคะ พี่ขาที่นี่รถสวยมากจริงๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่กำลังตามหาอยู่นะคะ เจ้า Toyota Altis นะคะ New 1.6G นะคะ ตัวนี้ปี 2019 นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ แจ้งอีกรอบนึงอยู่ที่4เออขออภัย 519,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 บาทต่อเดือน พี่ๆท่านไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะ พี่ๆที่เบอร์ 0972517435 นะคะ วันนี้รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ